วีถีการเรียนรู้โรงเรียนบ้านกล้วยจอหอ เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะผู้เรียนที่ตอบสนองการเปลี่ยนแปลงศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ปรนนิบัติสถานที่ เป็นกิจกรรมที่แสดงออกถึงความเคารพสถานที่ ปลูกฝังจิตสำนึก ความรับผิดชอบต่อส่วนรวม ส่งเสริมการพัฒนา อี เอฟ ทักษะความจำที่นำมาใช้ เก็บประสบการณ์ที่ผ่านมา และดึงมาใช้ประโยชน์ตามสถานการณ์ต่างๆ และพัฒนาทักษะการใส่ใจจดจ่อ มุ่งมั่นตั้งใจในสิ่งที่ทำอยู่ กิจกรรมหน้าเสาธง เป็นกิจกรรมสำหรับการเริ่มต้นวันใหม่ที่มีความหมาย แสดงออกถึงการขอบคุณและความนอบน้อม ส่งเสริมการพัฒนา อี เอฟ ทักษะการใส่ใจจดจ่อ มุ่งความสนใจอยู่กับสิ่งที่ทำอยู่อย่างต่อเนื่อง และการควบคุมอารมณ์ ให้สามารถแสดงออกทางอารมณ์ ให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม กิจกรรมจิตศึกษา เป็นกิจกรรมที่มุ่งพัฒนาปัญญาภายในของผู้เรียน ที่จัดขึ้นก่อนการเริ่มเรียนในภาคเช้า เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมของนักเรียน ส่งเสริมการพัฒนา อี เอฟ ทักษะการคิดไตร่ตรอง สามารถควบคุมความต้องการของตนเอง และทักษะความจำที่นำมาใช้งาน เก็บประสบการณ์ที่ได้รับจากกิจกรรม และนำมาใช้จริงเมื่อเจอสถานการณ์ต่างๆ การเรียนวิชาหลัก เป็นการเรียน สี่ วิชาหลัก ผ่านกระบวนการเรียนการสอน Active Learning การจัดการเรียนรู้ที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม ได้ลงมือทำ และได้ใช้กระบวนการคิดผ่านสิ่งที่ตนเองกระทำ ส่งเสริมการพัฒนา อี เอฟ การมุ่งเป้าหมาย มีความภาคเพียรมุ่งสู่เป้าหมาย ทักษะการใส่ใจจดจ่อ มุ่งความสนใจอยู่กับสิ่งที่ทำ และทักษะความจำที่นำมาใช้งาน เก็บข้อมูลจากประสบการณ์ที่ได้รับ และนำมาใช้ประโยชน์ตามสถานการณ์ที่พบเจอ เวลาพักรับประทานอาหารกลางวัน เพื่อให้ร่างกายได้รับอาหารที่เพียงพอ และการพักผ่อนตามอัธยาศัย Body Scan เป็นกิจกรรมจิตศึกษาที่จัดในช่วงเวลาก่อนการเริ่มเรียนในภาคบ่าย เพื่อการพักผ่อน รู้สึกสงบ ฝึกสมาธิจิตวิทยาเชิงบวก สแกนผ่อนคลายร่างกาย ส่งเสริมการพัฒนา อี เอฟ ทักษะการใส่ใจจดจ่อ มุ่งความสนใจอยู่กับสิ่งที่ทำอยู่อย่างต่อเนื่อง และพัฒนาทักษะการคิดไตร่ตรอง สามารถควบคุมความต้องการของตนเองได้ พี บี แอล เป็นการจัดการเรียนรู้แบบใช้ปัญหาเป็นฐาน เป็นกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เริ่มต้นจากปัญหาที่เกิดขึ้น เพื่อให้ผู้เรียนรู้จักการแก้ปัญหา เสริมสร้างทักษะที่จำเป็นต่อการเรียนรู้ เช่นการแก้ปัญหา การทำงานเป็นทีม และการสื่อสาร อีกทั้งยังส่งเสริมการพัฒนา อี เอฟ การวางแผนและการจัดระบบดำเนินการ ทักษะการทำงานตั้งแต่การตั้งเป้าหมาย การวางแผน และ อี เอฟ การริเริ่มการลงมือทำ สามารถลงมือทำตามที่คิดโดยไม่กลัวความล้มเหลว กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เป็นกิจกรรมที่มุ่งพัฒนาทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม รวมไปถึงการพัฒนาทางด้านสติปัญญา ส่งเสริมการพัฒนา อี เอฟ ทักษะการใส่ใจจดจ่อ มุ่งความสนใจอยู่กับสิ่งที่ทำ และ อี เอฟ การริเริ่มและลงมือทำ สามารถลงมือทำตามที่คิด โดยไม่กลัวความล้มเหลว จัดกายจัดใจ เป็นกิจกรรมจิตศึกษาในช่วงเวลาก่อนกลับบ้าน เพื่อให้ผู้เรียนตระหนักรู้ในตน ทบทวนในสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนั้น และนัดหมายในวันรุ่งขึ้น ส่งเสริมการพัฒนา อี เอฟ การประเมินตนเอง สะท้อนการกระทำของตนเอง รู้จักตนเอง รวมถึงการประเมินงาน เพื่อหาข้อบกพร่องของสิ่งนั้น พี แอล ซี เป็นการสร้างการเรียนรู้ร่วมกันของครู โดยจัดให้มีการ พี แอล ซี หนึ่งวันต่อสัปดาห์ เป็นกิจกรรมที่ครูร่วมกันแลกเปลี่ยนจากประสบการณ์ความสำเร็จ หรือความล้มเหลวของกันและกัน เน้นการอภิปรายร่วมกันอย่างสร้างสรรค์ โดยมีเจตจำนงที่ดีต่อการทำให้งานพัฒนาขึ้น และเด็กๆได้รับการพัฒนาทั้งปัญญาภายในและปัญญาภายนอก และนี่ก็คือวิถีการเรียนรู้โรงเรียนบ้านกล้วยจอหอ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ